สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้พากินพาทำซุปมะเขือกับไข่ต้ม โคตรอร่อย สูตรเด็ด สูตรโบราณ เมนูง่ายๆ ใครก็ทำได้ ตามรอยป้าแบมมาเลยจ้า Let's go
ตำมะเขือ
ไปเข้าครัวกันนะคะ ส่วนผสมมีอะไรไม่มาก มีนิดหน่อยนะคะ
จี้กะปิ
มีมะเขือยาว3ลูกนะคะ
มาดูป้าแบมตำมะเขือเจ้า
พริก หนุ่มอ่อนนะคะพริกอ่อนนะคะ
ตำมาลำเนอร์
7 อันนะคะ
เจ้า
พริกหนุ่มนะคะ7เม็ดนะคะพริกอ่อนพริกกะเหรี่ยง5เม็ดนะคะกระเทียม10กลีบเล็กๆหอมแดง3หัวกะปินะคะ กะปิประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ผงนัวแค่นั้นนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วไม่เชื่อลองทำตามเลยจ้า อร่อยอร่อยนะคะ อย่าง มะเขือยาวกระเทียมหอมแดงกะปิ แล้วก็เอาเปลือกดำๆออกนะคะ ตำด้วยกันคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ผงนัวนิดหน่อยอร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ลองมาทำทานกันดูนะคะอร่อยอร่อยนะคะต้มไข่นะคะ10นาที ไข่แดงเยิ้มๆนะคะ โคตรอร่อยที่สุดในโลกเลยนะคะทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ตำกันเลยจ้าขั้นแรกก็ตำกระเทียมหอมแดง พริกนะคะ ตำพอหยาบนะคะไม่ต้องละเอียดมากพอหยาบหลุบๆหลับๆนะคะก็อร่อยแล้วนะคะ ตำเข้าไปนะคะตำเสร็จก็ตำมะเขือใส่เข้าไปเลยจ้า ใส่กะปิใส่มะเขือใส่ผงนัว แวะมาต้มไข่กันก่อนนะจ๊ะแวะมาต้มไข่กันก่อน ต้มไข่ก็ทำสองอย่างพร้อมกันเลยนะคะ ใส่น้ำเข้าไปใส่เกลือนะคะเกลือป่นเข้าไปนะคะ ไม่ให้เปลือกมันติดนะคะ แล้วก็ใส่ไข่เข้าไปนะคะ ตั้งเวลาไว้10นาทีนะคะ ต้มไข่ก็จะอร่อยอร่อยนะคะไข่ยางมะตูมนะคะโคตรอร่อยนะคะ เมนูนี้เมนูเด็ด อร่อยอร่อยนะคะงบไม่ถึง100นะคะ ไข่ก็5ใบ5 6 30 30 บาท มะเขือ10บาทนะคะ พริกขี้หนู พริก หนุ่มพริกอ่อนนะคะ5บาทนะคะ แล้วก็ใบ สะระแหน่5 บาทนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ งบไม่ถึงร้อยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ทานด้วยกันท่านทั้งครอบครัวนะคะ อิ่มอร่อยกับป้าแบมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกมากเลยนะคะ ชมคลิปจบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ไข่แดงเยิ้มๆนะคะ น่าทานไหมคะ อร่อย อร่อยนะคะ ทานด้วยกันนะคะ ลองทำทานดูนะคะ งบนี้อยู่ไม่ถึงร้อย แต่อร่อยนี่ทั้งวันทั้งคืนนะคะ โคตรอร่อยนะคะ พบคลิปใหม่ทุกวันเวลา 15 นาฬิกานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกวันนะคะ คลิปใหม่ลงทุกวันเลยนะคะ คลิปสั้น 5 คลิปยาว 1 นะคะ ลงทุกวันนะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วโลกมากเลยค่ะ ขอให้โชคดีปีใหม่นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆ สุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ เฮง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 นะคะ คลิปปังๆนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ รับชมกันได้เลยจ้า นี่ก็ตำพริกเสร็จแล้ว กระเทียม หอมแดง กะปินะคะ สีนี้คือสีกะปินะคะ ไม่ทานปลาร้านะคะ ใส่กะปินัวๆนะคะ อร่อยอร่อยกะปิกระบี่นะคะ อร่อยมาก โคตรอร่อยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ใส่มะเขือยาวเข้าไปนะคะ มะเขือก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อจะตำได้ง่ายนะคะ พริกอ่อนก็ย่างเสร็จก็เอามาตัดเป็นชิ้นพอคำเล็กๆนะคะ เราจะได้ตำง่ายตำละเอียดตำแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานก็เมนูเย็นนี้ทำกันเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็ตำเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะปักสูตรไว้ให้นะคะ ไม่มีอะไรมาก มีแค่ผงนัวกับกะปิย่าง ก็รสชาติกลมกล่อมแล้วนะคะ เพราะว่ากะปิอร่อยนะคะ กะปินี่ทั้งเค็มทั้งหวานกลมกล่อมนะคะ รสชาติเข้มข้นนะคะ หอมนะคะ ใครสนใจก็เดี๋ยวจะปักหมุดให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า เราไปชมกันเลยนะคะ แต๊ลำล่า สุดยอดเต๊ๆ โคตรอร่อย ทำกินกับเจ้า ใส่ผัก ใส่ เดี๋ยวป้าแบม ใส่พริก 1 เข่ง 50 บาท 80 บาทเจ้า 80 บาท กิ๋นเป๋นเข่ง อร่อย อร่อย นะคะ เดี๋ยวป้าแบมเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ พบกันทุกวันเวลา 15 นาฬิกา โชคดี มีความสุข เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกคนค่ะ โชคดีปีใหม่นะคะ รวยๆ จ้า มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ เลิฟๆ นะคะทุกคน บ๊ายบาย